อยุธยาเราขายกุ้งเป็น เวลาย่างและกลิ่นมันจะหอมเตาถ่าน เนื้อมันจะเด้งจะสด แล้วมันจะหวานด้านในครับ จุดเด่นร้านก็คือน้ำจิ้มเลยครับ รสชาติมันจะกลมกล่อมเผ็ดจัดจ้าน ในหน้าร้านเราจะมีของสดโชว์ทุกอย่าง หลักๆเลยก็จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งก้ามกราม กุ้งมันแก้ว แล้วก็กุ้งแม่น้ำ วันหนึ่งอย่างเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น 300-400 โล รวมๆแล้วอาหารที่ร้านทั้งหมดมีประมาณ 200 กว่าเมนูได้ครับหมึกไข่น้ำดำสั่งได้ทุกวัน มีทุกวัน มีขายทุกวันครับ ปูก้อนผสมกะหรี่ไข่เจียวปูก้อน หอยแครงลวกครับ สวัสดีครับ ผมชื่อติ๊งนะครับ เจ้าของร้านผ่องพรรณกุ้งเผาครับ ชื่อร้านเนี่ยเป็นชื่อคุณแม่ครับ ก็คือทำมากับคุณแม่ตั้งแต่แรกเลยครับ แรกเริ่มก็คือค้าขายกุ้งอย่างเดียวครับผมขายกุ้งปกติเลยครับ แล้วก็มาดูที่ตลาดที่ตลาดนี้ครับ ก็คือมาซื้อกุ้งนี่แหละครับจะเอาไปส่งที่ปทุมธานี เสร็จแล้วก็คือมาได้ที่จากตรงนี้ที่ในอยุธยา ไม่ได้มีแพของเรา แต่ว่าเป็นบ่อมาปัจจุบันเราก็เลยให้พ่อค้ากลางมาส่ง รับจากบ่อแล้วก็มาส่งเราอีกทีหนึ่ง ทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยเรามีความชำนาญอยู่แล้วครับ ก็คือค้าขายกับกุ้งมาก็ประมาณสัก20 กว่าปี ในหน้าร้านเราจะมีของสดโชว์ทุกอย่าง แล้วให้ลูกค้าเลือกไปทำอาหารได้หรือว่าของเป็นก็ไปทำอาหารได้ทุกเมนูเลยครับ แล้วก็จะมีปูม้าน็อกแล้วก็มีปูม้าเป็น แล้วก็มีปลาเก๋าเป็นปลาแม่น้ำปลาคังแม่น้ำอะไรเงี้ยครับ หลักๆเลยก็จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งก้ามกราม กุ้งมันแก้ว แล้วก็กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ก็คือ3ตัวโลโลละ 1,200 หลักๆก็คือกุ้งเป็นครับ มีประมาณ7ไซส์ครับ แล้วแต่ราคาตั้งแต่เล็กสุด 350 ยันจัมโบ้ครับ 700 ครับ เมนูแรกก็คือแนะนำกุ้งย่างอยู่แล้วครับ เพราะว่าอยุธยาเราขายกุ้งเป็น เวลาย่างแล้วกลิ่นมันจะหอมเตาถ่าน เนื้อมันจะเด้งจะสด แล้วมันจะหวานด้านในครับ เวลากัดไปมันรู้สึกกรอบๆนุ่มๆด้านในครับ มันจะอร่อย แล้วเวลาจิ้มน้ำจิ้มเข้าไป มันก็รสชาติมันจะกลมกล่อมเผ็ดจัดจ้านเข้ากันเลยครับ รวมๆแล้วอาหารที่ร้านทั้งหมดมีประมาณ 200 กว่าเมนูได้ครับ เมนูแรกเลยนะครับ กุ้งแม่น้ำผ่านะครับ เมนูแค่3ตัวโล เนื้อมันจะเด้งกำลังสุกกำลังดีเลยครับ ส่วนเมนูที่ 2 ก็คือเป็นกุ้งก้ามกราม 500 บาทเนี่ยก็มีมานะ12-13 ตัวโล โดยประมาณ ส่วนหมึกไข่น้ำดำสั่งได้ทุกวัน มีทุกวัน มีขายทุกวันครับ 350 บาท เมนูต่อไปก็คือหมึกไข่ทอดน้ำปลาครับหมึกไข่ทอดน้ำปลาก็ที่ละ 350 บาท แล้วก็เมนูต่อไปปูก้อนผสมกะหรี่ก็ที่ละ 500 บาท แล้วก็เมนูที่เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งในนะตอนนั้นก็คือไข่เจียวปูก้อน ไข่เจียวปูก้อนที่ละ 500 บาทครับ ต้มยำปลาม้า ปลาม้าเนี่ยจะเป็นปลาแม่น้ำนะครับ ปลาสดปลาแม่น้ำแท้เลย ตัวนึงประมาณ7โล8โลได้ครับ หอยแครงลวกครับ หอยแครงเรามันจะเป็นหอยบ้านครับ เก็บมือครับ ทานอร่อยครับ มันจะลวกกำลังดีเลือดแดงๆ แล้วเนื้อจะกรอบ ราคารวมๆแล้วเริ่มต้นเลยครับ มีตั้งแต่ 70 บาทขึ้นไปครับ 70 บาท 100 120 ราคากลางๆครับพี่ จุดเด่นร้านก็คือน้ำจิ้มเลยครับ น้ำจิ้มเนี่ยเราจะคั้นเอง น้ำมะนาวเนี่ยคั้นเองหมดเลยครับ แล้วก็เป็นพริกเนี่ย3ชนิด ก็คือพริกขี้หนูสวน พริกจินดา แล้วก็กะเหรี่ยงครับ ปั่นรวมกัน ใช่ครับทำวันต่อวัน แล้วมันจะมีความเผ็ดและความหอม เข้มข้นกลมกล่อมรสจัดจ้านนะครับ เวลาลูกค้ามาลูกค้าก็จะเห็นความสดและความเป็นอนามัยและความสะอาดการดูแลสินค้าของเราว่าให้สดอยู่ตลอดแต่ถ้ามีปัญหาอะไรทุกๆอย่างในรสชาติอาหารถ้ามันไม่สดหรือว่าอะไรคุณภาพอาหารทุกๆอย่างเราสามารถเปลี่ยนเคลมได้ทุกกรณีเลยครับราคาของเราย่อมเยาเลือกได้อะไรได้ต่อรองราคากันลดได้ครับ ผ่องพันกุ้งเผานะครับอยู่ตลาดกลางเกษตรกรนะครับในตลาดกลางในสุดเลยครับผ่องพันกุ้งเผานะครับเปิด 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับไม่มีวันหยุดครับเปิดทุกวันครับเพจติดต่อร้านผ่องพันกุ้งเผาครับ 0833039994 ครับเรียนเชิญนะครับผ่องพันท้าพิสูจน์น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ